โอ้ ขอสวัสดีชาวยูทูบทุกคนนะครับผม ผมครับ จ๊อดรถไถซิ่งพี่น้อง พี่น้อง โอ้ วันนี้เรามาขุดมันเรียบร้อยเลย ตกร่องน้ำครับ ตกร่องน้ำ ตกร่องน้ำครับนี่ <laughs> ไม่ถอนก็ไม่ได้ครับ เดี๋ยวเอาไว้ไม่ได้ครับนี่ พายุจะเข้าอีกแล้ว ทีแรกก็มาถอนฝั่งนี้นิดหน่อยก็ไม่ไหวครับ เดี๋ยวมันจะหายครับ มันแพงด้วย จมเลยครับนี่ ทำไงดีครับวันนี้ ก็ต้องดึงขึ้นนะนี่ จมไม่ลึกนะ แต่ดินทรายมันดูด ดูดไวเลยครับนี่ น้ำออกด้วย เอา 47 กับ 50 มาดึงก็ไม่ไหวนะครับ ต้องหาโซ่มาเพิ่ม <laughs> นั่ง นี่ครับ ลาก 34 ไม่ขึ้นนะ 50 47 บวกกันก็เป็น 90 90 เท่าไหร่วะ 90 กว่าแรงนะ นี่ครับ จอดวางแผนนะครับ จอดวางแผนก่อน <laughs> นี่ครับ สองคันเลยครับนี่ รอโซ่ครับ รอโซ่ โซ่สามเส้นไม่พอครับนี่ จมไม่เป็นท่าเลยพี่น้อง จมไม่เป็นท่าเลย ยิ่งดิ้นยิ่งดูดครับนี่ เอาที่ตก ไอ้ที่ตกเอานั่นแกอะไรนะ ที่มันไว้นี่ละ อะไรนะ ดินแห้งค่อยมาเอาแล้วนะ ไอ้ <laughs> เดี๋ยว โอ้ น้องจะได้พอเที่ยวหนึ่งไหมมันวันนี้ครับนี่ พรุ่งนี้ก็จะไปจวดอีกแล้ว พรุ่งนี้จะไปเที่ยวอีกแล้ว อันนี้ไม่ได้ใส่คานหน้ามานะ มันเลยจมหนัก ถ้ามีคานหน้าน่าจะไม่จมหนัก ถ้าเราได้ถอนช่วงประมาณเดือนกรกฎาหรือว่ามิถุนากรกฎาเนี่ย เราจะได้หว่านข้าวนะครับตรงนี้ ถ้าดินมันแบบนี้ครับ สภาพมันก็ประมาณนี้นะครับ ไม่ถอนมาเป็นสวนเช่าครับ มันเน่ามา แต่มันจะขาดทุนกว่านี้ครับ อันนี้ก็ขาดทุนพอแรงแล้ว จมหน้าครับ จมหน้า มันเป็นร่องน้ำครับตรงนี้ เป็นร่องน้ำ น้ำมันไหลมารวมกันตรงนี้หมดเลยนะ เพราะว่าฝั่งนู้นผมไถตัดมาแบบนี้ อันนี้ผมปล่อยยาวมาเลย ชักร่องยาวมาเลย น้ำมันลงมานี่ เรียบร้อยแล้วครับงานนี้ วันนี้อยู่บ้านก็เผาศพไปสองศพครับวันนี้ ไม่ไปช่วยเขาเลยครับ มาถอนมันครับ
ไม่ใช่ญาติเองนี่ ทำไมไม่ไป
<laughs> โอเค ติดภารกิจครับเนี่ย ตอนนี้พรานเกาหัวครับแป๊บหนึ่ง ไม่ได้จมนะครับ มันดูด มันดูด มันดูด
เฮ้ย ไปเว้ย จะไปกัน
<laughs> ไม่ไป ไม่ไป ไปกินแกงเนี่ย ครับ สำหรับคลิปนี้ก็สั้นๆ พอครับ ไม่ต้องยาวเหยียดครับ